สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก หงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับสิงห์ผยองแอสตันวิลล่า เจ้าถิ่นของเจอร์เก้นคล็อปผลงานในลีกล่าสุดบุกไปชนะอาร์เซนอล สามประตูต่อศูนย์ ตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดของตาราง คืนนี้แนวรุกอยู่กันครบ มาเน่ ฟิมิโน ซาร่า ดิโก้ โชต้า และชากินี่ อยู่ที่ว่าคล็อปจะจัดใครลงเล่นส่วนผู้มาเยือนของซือดีนสมิธผลงานในลีกล่าสุดเปิดบ้านชนะฟูลแลม สามประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้อยู่อันดับเก้าของตาราง แต่คืนนี้จะไม่มีแจ็คกิริตที่มีการบาดเจ็บ แนวรุกจะฝากความหวังไว้กับโอลิวัสกินเป็นกองหน้าตัวเป้า ย้อนดูสถิติการเจอกันเลกแรกวิลล่าเปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลมา เจ็ดประตูต่อสอง คืนนี้หงแดงต้องการล้างแค้นเต็มที่ แต่ปัญหาอยู่ที่เกมที่แอนฟิลด์หกนัดหลังสุด หงแดงแพ้รวด อย่างไรก็ตามคืนนี้ผมมั่นใจว่าหงแดงมีดีพอที่จะบดเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.